ผีกะ คือผีพื้นบ้านของทางภาคเหนือ จะมีลักษณะคล้ายผีปอบ คือเป็นแค่พลังงานหรือดวงวิญญาณที่คอยเข้าสิงสู่ในคน และชอบกินของสดของคาว คนเลี้ยงผีกะจะนิยมเลี้ยงในหมู่ของพวกลิเกหรือนักดนตรี ผีกะจะถูกเลี้ยงไว้ในหม้อดิน โดยมีผ้ายันสีขาวปิดปากหม้อไว้ โดยจะวางไว้บนเพดานบ้าน เจ้าของจะเซ่นผีกะด้วยไข่ดิบวันละฟอง ถ้าเลี้ยงผีกะดีจะมีคุณอนันต์ แต่ถ้าหากใครเลี้ยงไม่ดี ปล่อยให้ผีกะอดอดอยากอยาก มันก็จะทำให้เจ้าของกลายสภาพเป็นกึ่งคนกึ่งภูต ชอบสิงสู่ชาวบ้าน กินตับไตไส้พุง ชนิดของผีกะแบ่งออกเป็น 6 แบบ 1. ผีกะพระนาง เป็นผีกะต้นฉบับดั้งเดิม เป็นที่นิยมเลี้ยงกันในหมู่ลิเกหรือนักดนตรี เพื่อให้มันเรียกคนมาดูมาชม 2. ผีกะดง ผีกะชนิดนี้มีความดุร้าย วิ่งไวดุจลมพัด แต่น้ำลายของผีกะชนิดนี้สามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ทุกชนิด 3. ผีกะอาคม คือผีกะที่ถูกคำสาปที่ครูสาปแช่งไว้ในตำราวิชา เมื่อผู้เรียนไม่ได้มีการขึ้นครูหรือขอขมาก่อนเรียน ก็จะโดนคำสาปแช่งนั้นทำให้กลายเป็นผีกะ 4. ผีกะตระกูล ผีกะชนิดนี้จะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ที่เลี้ยงผีกะชนิดนี้ไว้ 5. ผีกะตายโหง คือวิญญาณคนที่ตายโหง ที่มีแต่จิตใจยังยึดติดกับตอนยังมีชีวิตอยู่ จึงสิงสู่คนผู้มีจิตใจอ่อนแอ ทำให้กลายเป็นผีกะโดยไม่รู้ตัว 6. นกเค้าผีกะ ผีกะชนิดนี้มีทูตเป็นนกเค้าแมว สังเกตได้ง่ายว่าหากจะมีผีกะมาเยือนหมู่บ้านไหน กลางคืนคืนนั้นจะมีนกเค้าแมวมาร้องดังไปทั่วหมู่บ้าน เอานะครับ มาในส่วนของการวิเคราะห์ผีกะเนี่ย ถ้าทางภาคเหนือเนี่ยเรียกผีกะ ถ้าทางภาคอีสานเนี่ยเขาจะเรียกว่าผีปอบ ซึ่งผมมองแล้วว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดในการแบบเป็นคำถามได้เลยว่ามีบุคคลใดเนี่ยเป็นบุคคลที่นิยมในการเลี้ยงผีกะ อย่างในส่วนของข้อมูลที่ให้ผมมาเนี่ย ผมมองว่าคนที่เลี้ยงผีกะจะระบุเลยว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกนักดนตรี พวกลิเก บุคคลที่แบบต้องการเกี่ยวกับดวงชะตา เกี่ยวกับหน้าทอง มหาเสน่ห์ มหานิยมอะไรพวกเนี้ย ผมคิดว่าคนพวกเนี้ยจะนิยมใช้ตัวของผีกะเนี่ยในการดึงดูดผู้คน อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมมองว่าตัวคำถามเนี่ยอาจจะจับในส่วนของวิธีการเลี้ยงว่าผีกะเนี่ยจะต้องกินอะไร จะต้องเซ่นด้วยอะไร อย่างในข้อมูลเนี่ยเขาระบุเลยว่าต้องไข่ดิบวันละ1ฟอง ส่วนที่3เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะต้องมาจับในส่วนของชนิดของผีกะ เพราะว่ามันเป็นครึ่งหนึ่งของเนื้อหา ที่เขาให้มาในวันนี้ก็ผมแบ่งหลักๆออกเป็นผีกะที่ดีกับผีกะที่ไม่ดีผีกะที่ดีเนี่ยอย่างในทั้ง6ข้อเนี่ยมันจะมี4ข้อที่เป็นผีกะที่ดีแล้วก็อีก2ข้อที่เป็นผีกะที่ไม่ดีหลักๆเลยผีกะที่ดีเนี่ยจะมีผีกะพระนางผีกะดงแล้วก็จะเป็นผีกะตระกูลนกเขาผีกะแต่ถ้าจะเป็นในส่วนของผีกะที่ไม่ดีเนี่ยจะเป็นพวกผีกะอาคมแล้วก็ผีกะไตโหงอันนี้คือแบบมาในทางลบทั้งหมดเลยผมคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาน่าจะจับมาในส่วนของคำ
โอเค เรื่องที่ กูได้รับเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีกะ ผีกะเนี่ยเป็นผีตามความเชื่อทางภาคเหนือ ถ้าให้เปรียบเทียบก็คือจะคล้ายๆเหมือนพวกผีปอบอ่ะเป็นเหมือนดวงวิญญาณเป็นอะไรที่คอยสิงสู่มนุษย์ หรือสิงสู่สิ่งมีชีวิตอะไรพวกเนี้ยเพื่อทำการ เข้าไปยึดร่างแล้วก็ทำตามอำเภอใจที่ตัวเองอยากทำ เออแต่ทางภาคเหนือเขานิยมเอาผีกะเนี่ยมาใช้ เอามาใช้ในเกี่ยวกับเรื่องของการแสดง เอามาใช้ทำคุณประโยชน์ก็คือแบบเหมือนเรียกคนดูคอยเอาไว้เรียกคนดูเรียกทำให้คนน่ะสนใจทำให้คนรักคนชอบคนเห็นแล้วคนหลงคนรักอะไรเงี้ยเหมือนแบบณหน้าทองเหมือนแบบอะไรพวกเนี้ยที่แบบตามความเชื่อของไทยแล้วก็ผีกะเนี่ยแบ่งหลักๆอ่ะเป็น6ชนิดแต่4ชนิดแรกเนี่ยมีคุณประโยชน์อีก2ชนิดหลังเนี่ยไม่มีคุณประโยชน์ก็คือจะคอยเอาไว้ช่วยเหลือเนี่ย4ชนิดแรก มันจะมีผีกะพระนางคอยไว้เรียกคนดูผีกะอาคมเนี่ยเอาไว้รักษาคน โอเค
สวัสดีครับคุณไทย
ครับผม
คุณเข้าใจเรื่องที่เขาเล่ามาหรือเปล่า
ไม่เข้าใจครับ
เขาเล่าเกี่ยวกับอะไร
เขาเล่าเกี่ยวกับผีกะผีกะอยู่ทางภาคเหนือมีหกชนิด
งั้นเดี๋ยวผมจะถาม 3คำถามคุณต้องตอบให้ได้นะ
สี่ชนิด โอเคครับ
ผมจะได้วัดว่าเขาสรุปให้คุณน่ะรู้เรื่องหรือเปล่า
ไม่รู้เรื่องเลย
คำถามแรก ผีกะเป็นผีพื้นบ้านทางภาคไหน
ภาคเหนือครับ
ถูกต้อง ต่อไปข้อ2แสดงว่าเขาก็อธิบายคุณได้ดี เขาเรียกจับ keyword ของคำมาได้ไง
ประโยคแรกเลยครับ
2ผ้ายันที่หมอผีใช้ปิดปากหม้อสีอะไร
อ่า เขาสรุปด้วยเหรอครับวันนี้
เขาอาจจะข้ามไป
<laughs> สีเหลืองครับ
ผิดครับ ผ้ายันสีขาวครับ เขาบอกชนิดผีกะคุณกี่ชนิดครับ
หกชนิดครับ
งั้นผมจะถามผีกะที่มีความดุร้ายวิ่งไวดุจสายลม ชื่อผีกะว่าอะไร
ผีกะอาคมครับ
ผีกะอาคมผิดครับ
เขาบอกมาแค่สองอัน
มันจะมีผีกะพระนางคอยไว้เรียกคนดูผีกะอาคมเนี่ยเอาไว้รักษาคน
ผีกะดงครับ
ผี
ได้ไป1คะแนนนะครับ
หนึ่งคะแนน
สุดยอดมาก
ผีถ้วยแก้ว เป็นการละเล่นที่มีอยู่ทั่วโลก โดยเชื่อว่าผีหรือวิญญาณสามารถทำนายเรื่องราวในอนาคตได้ ในแถบตะวันตก ผีถ้วยแก้วจะถูกเรียกว่า วีจ้าบอร์ด กระดานวิญญาณ หรือกระดานพูดได้ โดยเป็นของเล่นสำเร็จรูปที่ผลิตและวางจำหน่ายครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม ค.ศ. 1890 และมีการจดสิทธิบัตรไว้เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1891 ในรูปแบบของเกมกระดาน โดยชาติแรกที่เชื่อว่าการละเล่นแบบนี้เพื่อติดต่อสื่อสารกับผีน่าจะเป็นชาวจีน โดยมีการค้นคว้าจากนักประวัติศาสตร์ พบว่ามีการเล่นมาตั้งแต่ยุคราชวงศ์ซ่ง ราว ค.ศ. 1100 เรียกว่าฟูจี ต่อมาถูกห้ามในยุคราชวงศ์ชิงก่อนการปฏิวัติซินไห่ รูปแบบของผีถ้วยแก้วจะคล้ายคลึงกัน คือเป็นกระดานที่มีตัวอักษรต่างๆ วรรณยุกต์ รวมถึงตัวเลข และมีตำแหน่งที่ใช้สำหรับพัก ก่อนจะอัญเชิญผีเข้ามาสิง แต่มีข้อห้ามที่เหมือนกันคือถ้วยนั้นต้องคว่ำ และระหว่างที่เล่นห้ามยกนิ้วออก เพราะจะถือว่าไม่เคารพวิญญาณ หรือจะถูกวิญญาณเข้าสิง ความคล้ายคลึงกันระหว่างผีถ้วยแก้วของไทยและตะวันตก คือก่อนจะเลิกเล่นวิญญาณนั้นจะเคลื่อนที่ไปยังตัวอักษรที่แสดงคำว่า สวัสดี หรือลาก่อน นอกจากนี้แล้วในส่วนของไทยยังมีการเล่นที่คล้ายคลึงกันหากแต่ใช้เหรียญแทนถ้วย เรียกว่าผีเหรียญ โดยเชื่อว่าใช้เหรียญใดก็ได้แต่ห้ามใช้เหรียญบาทซึ่งมีพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระมหากษัตริย์ ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์มักจะอธิบายว่าเหตุที่ถ้วยหรือแก้วเคลื่อนที่ได้เองนั้น เป็นผลมาจากสภาพจิตของผู้เล่น คือจิตใต้สำนึก ซึ่งแท้จริงแล้วก็เป็นผู้เล่นนั่นเองที่เป็นผู้เคลื่อนถ้วยหรือแก้ว
มาในช่วงของการวิเคราะห์คำถามที่ว่าจะถามในผีถ้วยแก้ว 1. ถามว่าในชาติตะวันตกเรียกการละเล่นนี้ว่าอะไร 2. ก็มีโอกาสที่จะถามว่าวันที่ของการวางจำหน่ายครั้งแรกวันที่เท่าไหร่ และการจดสิทธิบัตรวันที่เท่าไหร่ 3. ประเทศแรกที่มีการละเล่นนี้คือประเทศอะไร ประมาณยุคไหน ปีไหน และถูกห้ามในยุคใด และถูกเรียกว่าอะไร 4. น่าจะถามเกี่ยวกับความคล้ายคลึงของการเล่นผีถ้วยแก้วเป็นยังไง 5. ของไทยจะใช้เหรียญเล่นเรียกว่าอะไร และห้ามใช้เหรียญอะไรในการเล่น
ผีถ้วยแก้ว
อืม
ผีถ้วยแก้ว มันเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งนั่นแหละมันจดสิทธิบัตร
อืม
มันถูกวางจำหน่ายเมื่อวันที่1 กรกฎาคม 1890แล้วก็มีการจดสิทธิบัตรด้วยว่าในวันที่10 กุมภาพันธ์ 1891รู้จักผีถ้วยแก้วใช่ไหม
อืม
ผีถ้วยแก้ว ผีถ้วยแก้วในชาติตะวันตกมันจะเรียกว่าวีจาบอร์ดหรือกระดานวิญญาณ spirit board หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า talking board กระดานพูดได้ ส่วนประเทศไทยมันก็ ส่วนประเทศไทยจะเรียกว่าผีเหรียญ
อืม
เพราะมันใช้เหรียญเล่น
อืม
แต่อย่าใช้แต่จะไม่ใช้เหรียญบาทเพราะว่ามีรูปของกษัตริย์
อืม
ส่วนผีถ้วยแก้วเขาเชื่อว่ามันมาจาก ประเทศจีนประเทศแรกอ่ะ มาในยุคราชวงศ์ซ่งคศ1100แล้วก็ถูกห้ามเล่นในราชวงศ์ชิง
อืม
ก่อนการปฏิวัติ
อืม
สวัสดีครับคุณจร
สวัสดีครับผม
เขามาเล่าเรื่องอะไรคุณฟังเนี่ย
เรื่องผีเหรียญครับ
ผีถ้วยแก้ว
ใช่แล้วครับเคยได้ยินเรื่องผีถ้วยแก้วไหมใจเล่นไหม
เคยได้ยินครับเมื่อก่อนอ่ะ
เล่นสนใจเล่นไหม
อย่าไปเล่นดีกว่านะครับ
แก้วที่เขาใช้สมมติเป็นแก้วอะไรครับแก้วเป๊กแก้ว
น่าจะเป็นเหมือนแก้วไวน์นะครับหลังๆมา
ถ้าแบบผีบ้านนะ
ก็น่าจะเป็นแก้วเป๊กครับ
อ๋อแล้วถ้าเป็น
น่าจะบาดคอหน่อยถ้าใช้อันนั้นเวลาแบบกึบเข้าไปนี่บาดลึกเลย
เข้าคำถามดีกว่าครับ
โอเคเนี่ยแล้วคุณทำให้ผมลืมรายละเอียดหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ข้อที่หนึ่งประเทศในแถบตะวันตกนอกจากกระดานวิญญาณหรือกระดานพูดได้อีกหนึ่งชื่อเขาเรียกว่าอะไรครับ
ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยมันมีอยู่ในเมื่อกี้ด้วยเหรอเนี่ย
ผีถ้วยแก้วในชาติตะวันตกมันจะเรียกว่าวีจาบอร์ดหรือกระดานวิญญาณ
นี้ผมจำได้ว่าเขาบอกอยู่
ผีเหรียญครับ
ผิดครับเฉลยคือวีจาบอร์ดครับนอกจากกระดานวิญญาณหรือกระดานพูดได้ก็คือวีจาบอร์ดครับอีกชื่อหนึ่ง
วีจาบอร์ดนะครับ โอ้โห
ข้อสองนะครับวันที่ในการจดสิทธิบัตรคือวันเดือนปีอะไรครับ
วันที่10มิถุนาครับ1891ครับ
ผิดครับ10 กุมภาพันธ์ 1891ต่อไปข้อสามน่าจะง่าย
อืม มา
หากใช้เหรียญในการเล่นจะเรียกว่าผีเหรียญโดยเหรียญที่ห้ามใช้ในการเล่นคือเหรียญอะไรครับ
เหรียญบาทครับ
ถูกต้องครับ
ความตั้งใจของผมอ่ะมันไม่ใช่แบบเล็กน้อยนะครับ
ได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับ